ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรทห้า แบบ ไอ ดี Pass เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ RPGshop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เรทเจ็ด ระบบกลุ่มเรทห้า ติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หากกำลังมองหาร้านเติม Robux ดีๆ ขอแนะนำร้าน FestZa Shop ระบบ ไอ ดี Pass เรทเจ็ด และระบบกลุ่มก็เรทห้า เช่นกัน ติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับวันนี้เกม Build a Boat for Treasure นั่นเอง ในวันนี้พี่จะมาบอกอัปเดตข่าวสารทั้งหมดของกิจกรรมฮาโลวีนในเกม Build a Boat นั่นเอง เย่มาเริ่มจากตรงไหนก่อนดี คือพี่บอกว่าไอเสาตรงทางเดินเขาเปลี่ยนใหม่นะเป็นเสาดำๆแหลมๆแล้วก็มีฟักทองมีต้นไม้นี่ก็กลับมาแล้วเป็นที่สุดยอดมากแล้วก็มีนี่ชุดกล้วยเน่าแล้วก็เวียแชมป์ก็มาด้วยวันนี้ ทีนี้พี่จะมีอะไรพวกเราดูพาม
สวัสดีฉันคือราชันตุ๊กแกออกมาเร็วลูกสมุนของข้า
โอเค พี่ว่าเอาทีละอัปเดตเลยนะ จากอัปเดตแรกนะครับเขาจะเพิ่มของฮาโลวีน จริงๆมันเป็นของเก่าแต่เอามาขายใหม่ อยู่ในช่วง limited time ใน shop นะครับ ก็จะมีฟักทอง หกสิบ โกในอันนี้เลย แล้วก็มีต้นไม้ เจ็ดสิบห้า จำได้ไหมครับที่พี่บอกว่า พี่ครับต้นไม้หาจากไหนครับ พี่ครับฟักทองหาจากไหน ตอนนี้นะอีเวนต์นี้เลย เนี่ยฟักทองเปิดปิดได้ด้วยนะ เปิดปิดแล้วหน้ามันจะหายไป แล้วก็จะสว่างขึ้น ถ้าเกิดว่ามันมีหน้าอยู่ แล้วก็ราคาพี่ว่าไม่แพงนะ หกสิบกับเจ็ดสิบห้า ซื้อตุนไว้เยอะเลยก็ได้ เพราะพี่ไม่รู้ว่ามันจะวนกลับมาขายเมื่อไหร่ กลัวมันจะกลายเป็นของ limit อาจจะมาขายใน อาจจะเอามาวนเร็วๆนี้ หรืออาจจะไม่ก็ฮาโลวีนปีหน้าเลยก็อาจจะเป็นได้นะ <laughs> พี่ว่า ฉะนั้นน่าเป็นไปได้ก็ซื้อตุนไว้เยอะๆ ทีนี้ทอสทอสเห็นไหมเขาเปลี่ยนรูปร่างทอสอันละสิบเดี๋ยวพี่จะให้ดูใกล้ๆทอสจะเป็นรูปร่างอย่างนี้เลย นี่ อ่ะ นี่ก็จะเป็นทอสเป็นคบไฟที่เขาได้เปลี่ยนรูปร่างมัน แต่เรื่องความสว่างพี่ไม่ชัวร์แต่พี่ว่าแบบนี้ก็สวยดีนะเออ
นานี้
ผ่านไปวัด อะไรก่ออยู่เต็มบ้านเลย
คุณปาคุณปาคุณปา
มามาเข้าบ้านมาฮะ
ทอนมันให้ความสว่างสว่างอย่างนั้นมันนิดเดียวเห็นปะมันจะมีวงแสงดูไกลๆนะ
อ่าโอ้โหมันมันนิดเดียวกับฟักทองแต่ฟักทองมันเป็นโคนมาด้านหน้าไงแต่ทอสมันดูแบบอาจจะรอบๆมั้งมองไม่ถูกแต่ก็ไม่สว่างเท่าไหร่เอาไว้ตกแต่งได้โอเคเราตุ๊กแกเข้าบ้านไหม
อือฮึ อืม ได้เลย
<laughs> นี่เป็นอาวุธใหม่นะครับเป็นอาวุธที่ชื่อว่าดากอนฮาปูนเป็นหอกมังกรนั่นเองคุณสมบัติของมันก็คือการยิงและติดตามการติดตามอย่างดีเยี่ยม บอกเลยว่ามันจะเป็นการแบบเขาเรียกอะไรอะ โจมตีถึงตายเลยทีเดียวฮ่าส่วนวิธีที่ได้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
กระสุนโค้ด
อืมแต่ว่าไปเชิงเทียนก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไม่มีพวกเกาะกำแพงอยู่ข้างหลัง
มันเป็นภาพ background ไงพี่ รู้จักเหรอ
background อะไร อ๋อใช่ใช่ใช่ไอที่มันเป็นกล้วยแปะผนังแล้วขายแบบหลายบาทปะ
อะไรอ่ะ
เอ้าเราไม่เคยเห็นงานศิลป์นั่นเหรอที่กล้วยแล้วมีเทปแปะ
เป็นงานศิลปะที่ราคาเป็นล้านอ่ะ
อ๋อ
เออเป็นกล้วยธรรมดาแล้วมีเทปแปะแล้วราคาเป็นล้านอ่ะแล้วก็มีลุงคนไหนไม่รู้มากินเฉยเลยเงียบอร่อย <laughs> มันแบบโอ้เดินดูงานศิลปะแล้วหิวจังเลยนะแกะกล้วยกิน
โคตร ของ มันเป็นไอกินอาหารราคาล้านบาทเนี่ยนะ
คงใครแกคงอยากกินของราคาล้านบาทที่เป็นประวัติศาสตร์ตัวเองในชีวิตเลยแกะกล้วยนั้นมากินนะนะ
อืม
โอเคมาประเด็นต่อไปเลยก็คือ
อ่าก่อนไปตีบอสมีอย่างหนึ่งอยากจะบอก
ว่า
คุณตาเห็นบ้านหลายๆหลังแถวนั้นไหม
อู้ เห็นเห็นเห็น
บ้านพวกนั้นอ่ะถ้าเราไปเปิดเราจะได้ลูกอมพวกนี้มาแม่น้ำสีชมพู
แม่น้ำสีชมพูอ๋อเป็นรูปมาหลายแบบนั่นเองอ๋อคือมันให้เราไป trick or treat ใส่หน้าบ้านนะใช่ไหม
ผมยังผมยังผมยัง
ใช่แล้วก็ถ้าสมมติอ่าบางบางคนที่โชคร้ายก็เจอบ้าน
อ้า
แมสเราอ่ะ มันจะดึงเราเข้าไปในบ้านแบบเฮ้ดูบ้านดิสี
มันจะแบบมีมือ
แฮบ้าน
โอ้ยบ้านถล่มเลยบูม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 
บ้างอำมหิตอ่ะ อาจจะแบบโห
trick or treat
ขาอ่อนเลย
ขนมหรือหลอกเปิดประตู เปิดประตูอ๋อ อ๋อเปิดประตูแล้วโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว <laughs>
What ว้าเออ
คุณตาโชคร้ายอันนี้คือคุณตาโชค
เขา
Useraki
ร้าย
เขาเรียกว่าพี่ซิวดวงสวย
มันไม่ได้หลอก
Useraki
พี่คนเป็นฝ่ายหลอกเขามาไม่ใช่เขามาหลอกพี่
ถ้าเจออีกอันนี้
พี่จะโดนหรือเปล่า
สวัสดีครับ
ฮาเลยนะ
อธิษฐานขอลูกอมเย้ลูกอมสีฟ้าหนึ่งอัน ลูกอมสีฟ้ามันเอาไว้ทำอะไรได้เยอะแบบตกแต่งบ้านเล็กๆอ้าเออ
คอคอ คอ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  โดนอีกแล้ว
วิธีการหลบไออันไอมือดำๆอ่ะตอนเปิดอ่ะถ้าถ้าสมมติมีปีกหรือหรือไอพ่นอ่ะให้กด
หยา เออ
spacebar
เราจะไปเจอกันด่านไหนเดีย
มาด่านสอง
อ่ะเดี๋ยวตามผมมา
โอ้น้ำตกสีเขียวตรงนั้นปะ
ใช่แล้วน้ำตกขี้มูก
โอ้ยน้ำตกขี้มูกเราเจอน้ำตกสีเขียวตรงนั้นไหมทุกคนมันเขียวเหลือเกิน เขียวแบบเพื่อนพี่กรีดนะเพื่อนพี่เป็นคนกลัวสิอ้าวมันก็ยังเจ็บนี่หว่ามันก็ยัง แต่ตรงนี้แต่ไม่เจ็บ ฉันเป็นคนที่ยืนบนน้ำได้ หุยเมื่อเราเข้าผ่านทางน้ำตกสีเขียวมาเราจะเจอกับ
กล้วย
กล้วยเออใช่ใช่
เน่า
ราชันจิ้งจก
กล้วย
ราชันจิ้งจก
มาเดินเหยียบเร็วเร็วเร็ว
ทีนี้ อ่าให้เหยียบให้เหยียบพอยไปนะทุกคนถ้าเราไม่เหยียบมันจะลดลงแบบหนึ่งลงได้สูงสุดเจ็ดคนและมันจะมีเวลา teleport ให้เราไปตบบอสตูมตาม
ทั้งแมปไปแล้ว
โอ้เมื่อครบเวลาแล้วประตูก็จะเปิด แล้วไงต่อแล้วมันก็จะ warp เลยโอเคพี่เกือบเดิน
แล้วเราก็โดนย้ายแมป
วาบ
ออกแล้ว
ชื่อแมป The Secret Place
ใช่
อย่างชอบเลย
ที่ที่ลับๆว้าว
อย่าเพิ่งโยนแมงมุม
เฮ้ยอย่าอย่าเรามาโยนแมงมุมเล่นอย่าเพิ่งโยนลงน้ำ
อ้าว
แมงมุมละโอ้โหฉัน
มาโยนเล่นก่อน
ให้พี่ซิวจัดการเดี๋ยว
จับแมงมุมมาคุณตารับนะ
มานี่มาพุทพุทโตะมา
อี
อ้า
เฮ้ย
เรามาเล่นเรามาเล่นลิงแมงมุมกันเถอะ
อ๋อก็คือแบบ
เล่นเล่น
มันเอาไว้โยนมันโยนจริงๆมันควรจะโยนแมงมุมลงน้ำใช่ไหมแต่เราเอาแมงมุมมาโยน
อย่าเล่นแมงมุม อย่าเล่นแมงมุม
ใช่
เล่นไปมาคือมันมีเสียงด้วยนะ
เราต้องมาเล่น
มันมันมันร้องว่า
ลิงชิงแมงมุม
น่ากลัวทำร้ายสัตว์อ่ะพรบคุ้มครองสัตว์
แง่ แง่
เอาพี่ซิวกูไปตากกัน
พรบคุ้มครองสัตว์
ไม่แมงมุมไม่นับเป็นสัตว์เพราะมันไม่น่ารัก มันนับเป็นแมลงโอ้แล้วเสียงมันแบบน่ากลัวสุดๆไปเลย
น่ารัก
เออลงไปเลย
<laughs>
ทำในสิ่งที่ควร
วิ่ง ฮ่าว่าเราโยนแมงมุมลงน้ำนะครับก็จะเออแมงมุมก็จะกลายเป็นฟองสบู่สุดน่ารัก หรือที่พูดได้ง่ายคือเราเพิ่ง
พี่ซิลลองโดดลงน้ำดูสิ
อืม
ฆ่าแมงมุมตัวเมื่อกี้ไปไม่นะจอร์ดพวกแกทำบาปโอ้น้ำมันขึ้น
น้ำแฟนตา
ผมเป็นจิ้งจกผมกินแมงมุมอยู่
โอ้ย
โอ
แล้ว
โดดลง้เลย
เห็นไหมพอพวกเราทำบาปนะมันเลยกลายเป็นใยแมงมุมออกมาอย่างนี้นี่ไง คุณพ่อเขาโกรธแล้ว
นะ
โอ้โห
ฮึบ
โมชนะชะโตชะชะ
นี่จะเป็นออบบี้ให้กระโดดหลบนั่นเองฮ่าฮ่าง่าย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 
ตึง
ก็เหมือนกับไอ้บอสไข่ Easter egg ปะ
ตึง ตึง
ประมาณนั้น
ถ้าตายเราจะเกิดใหม่ได้ไหม
ตึง
เกิดได้
เยี่ยม
ตึง ระวังนะ ระวังนะ คอปโต เรียบร้อย เรียบร้อย โดด อืม ฮึบ
เออ โอ้แค่นี้เลยนะ
เฮ้ย
โอ้โห
Easy
จริงๆเราแค่จูแค่สองด้านมันก็รอดแล้วด้วยว่ะ
แม่พี่เอาจริงนะ
<laughs> นั่งจูอยู่สองข้างเนี่ย
พี่อยู่ แม่พี่ พี่อยู่ด้านที่มันโดนก็ได้ พี่ แค่พี่ก็โดดแค่นั้นแหละ พี่ก็โดดลงสีแดงนั้นก็ได้
เออ ก็กระโดดได้ถ้ามันเป๊ะแต่พี่ว่าหลบมันก็เท่ดิ
อันนี้อันนี้ทุกคนอย่าบอกนะ ถ้าใครรู้อย่าบอกนะ ให้รอ ให้รอ ให้รอเซอร์ไพรส์พี่แก
เออถ้าทุกคนอยู่พี่ก็อยู่
<laughs> เหมือนพี่ซิวรู้อะ <chuckles>
อ้าวก็ทุกคนวิ่งมาอยู่ตรงนี้พี่นี่เล่นฟอร์ไกไปเยอะตรงไหนคนเยอะตรงนั้นมักจะปลอดภัยเสมอ
เออ
อ๋อเหมือนให้เราจำแท่นใช่ไหม
ตึง ใช่
อ๋อใช้ได้นี่นะ คือการสู้บอสเกมนี้นะครับมีความสร้างสรรค์เป็นอย่างยิ่ง
อือฮึ
โอ้มันออกซ้ำได้ด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
ฉะนั้นพี่ว่าทุกคนน่าจะจำไม่ยากปะ
Requiem
มันไม่ได้จำยากขนาดนั้นน่ะ
เหมือน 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 task อันหนึ่งใน Among Us อะ ที่ต้องจำอะ
เออ <laughs> คอป <laughs> คอป
โอ้ยเจ็บ
กล้วยเหลืองแล้วพอถึงตรงนี้มันฮิวเต็มมีเอฟเฟกต์ฮิวเลือด
มันโกรธแล้วอะ พี่ซิว
ใช่พี่เห็นอยู่คอปเราก็อยู่แกแกฆ่าลูกฉันแกโยนลูกฉันลงในแกงเขียวหวาน
พี่ส่ง Google ไปช่วยเลย
แกงเขียวหวานแมงมุมอู้อะไรน่ะ
ตามผมมาตามผมมาตามผมมาทุกคนตามผมขอให้ตาม
นี่คือ นี่คือไพ่
ถ้าตามร้อยเปอร์เซ็นต์จะเก่งมาก
ตาย
อย่าเพิ่งกระบวนไปเชื่อใจในตัวผมและโดดตามผมมาเถอะ
ร่วงน้ำร่วงน้ำไม่ตายนะพี่นะ ร่วงน้ำไม่ตาย
แค่เลื่อนรถใช่ไหม
มันจะเด้ง
โดดตามผมนะ
เพราะมันคือบอบพิช
มันจะ
โดดตามผมโดดตามไปนะครับแล้วกำลังพวกเราตายกันหมด
อ้า อ๋อคือมันจะมีวงใหญ่ๆลอยใช่ไหม
ใช่
พี่ว่ามันเหมือนกับมันกำลังล็อกใครแค่คนเดียวอะแล้วคนนั้นก็ต้องเป็นคนวิ่งนำ
ไม่ไม่ไม่ตอนนั้นผมเคยมาเล่นกับใครก็ไม่รู้สองคนมัน โอเคนี่ตามผมตามผม
เฮ้ย มัน
อันนี้
อ้า ทุกคนมันกว้างมาก
อีกันนั้นได้อยู่
<laughs> อ่าอ่าแล้วมันเป็นอะไรกับไอ้แท่นนี้ <laughs> สามรอบแล้ว ไง
โอเคอันนี้ตามมานะถ้าเดินถ้าเดินพร้อมกันจะรอด พอมันมามานี่
ได้เลย ดี คุณไม่บอกว่าขวาหรือซ้ายอ่ะ ไม่ <laughs> โอ้ดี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 ที่มีดีขึ้นมา พี่นึกว่าพี่จะจะสิ้นแล้ว ทุกคน
คุณตาที่พาผู้ร้าย
ทุกคนว้าว
ร้าย
เฮ้ยไอตรงนี้พี่ว่าบอสนี้สู้สนุกไงไม่รู้อ่ะ โอ้โห นี่มันมันเร็วขึ้นมาเนี่ย มันดูกระชั้นชิดมาก
Help ฉันมารอพี่จิวที่หน้าน้ำทุกวันเลยนะ
เฮ้ยรอดแล้วสินะ นั่นนั่นมันหนีไปตรงนู้นละ แล้วมันก็เอาไอ้ คือน้ำไม่ได้ลดใช่ไหม แล้วยกก้อนหิน
ทำไมมันเข้าไปไม่ได้เหรอ
ทำไมคอปได้ยกก้อนใหญ่กว่าพี่อ่ะ
เข้ามาได้ละ ไงเราสามารถเราสามารถขโมยก้อนหินได้
ทำไมกล้วยแข็งแรงยังเลย <laughs> กล้วยแข็งแกร่งไปวะ
โอ้มันสุ่มผมมันได้ผมออกไป
คนทุกคนเผาผลาญก้อนหินเผาผลาญก้อนหินเอาไว้
ออกไป
โอ้ยมันตกปลา
แล้วเราปล่อย
คือพี่ว่าพี่เป็นมอสแมงมุมพี่มาโจะเรียงตัว พี่ไม่มานั่งตกปลาอย่างเงี้ย
โด
<laughs> ก็คือคนด่านนี้ถ้าเกิดว่า step เนี้ย ถ้าไม่มีคนถือก้อนหินมันจะไอ้นี่ใช่ไหม มันจะตกเราไปถูกปะ
ใช่
อ่า เราต้องเอาก้อนหินมาเป็นตัวป้องกันหัวเรานั่นเอง
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
เอ้ยนั่นลูกแมงมุม อ๋อพี่ว่าละ ในห้องหนังสือนั้นน่ะ มันจะมีลูกแมงมุมเนี่ยพี่จำได้เลย อยู่บนเสาอ่ะ แล้วพี่เคยบอกใช่ไหมว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับอัปเดตแน่ๆ ซึ่งมันก็ดันมีจริงๆด้วย
ผมอาจจะเป็นจริงก็ได้
อ่าพี่รู้แล้ววิธีสู้กับมันก็คือนี้
อ่ะคุณตาไปเก็บนิวเคลียร์ ไปเก็บไปเก็บนิวเคลียร์แล้วเอาให้มันนิวเคลียร์ไปแล้ว
ได้ได้เอ้าคอปเอาไปแล้วอ่ะ
smash มาซะ
โอ้ นี่เราเอาลูกแมงมุม ก็คือเราต้องใช้นิวเคลียร์ในการไปบึ้มมันใช่ไหม นี่ไงครับ นิวเคลียร์ไปแล้ว เวนโอ้โอ้ยนิวเคลียร์ตกใส่หัวพี่โอ้
ระเบิดเวลา
พี่สปิน โอ้สว่างจ้าเหลือเกิน เฮ้ยร้อยยี่สิบห้าโกเยอะนะเนี่ย แถมได้ Dragon Harpoon หนึ่งอันด้วย เอ๊ะเรารวยแหละ
ถ้าเล่นอีกตาหนึ่งก็จะได้ไอ้นวมที่มันเป็นหมัดอะใช่ไหม smash อะ
ใช่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในด่านเมื่อกี้นี่อีกรอบนะ เราก็จะได้นวม นวมมาแทนไอ้ Dragon Harpoon อะแล้วก็ได้ตังค์ร้อยยี่สิบห้าโกเหมือนเดิม yes นวมอย่างนี้ it's my นวม เยอะ
ขอหน่อยโอ้
นี่อะไรได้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  ไม่มีฐานซะละฮะ
โอ้ยผมตกน้ำผมตกน้
อ๋อ
ส่วนสำคัญนี้ก็คือ
คุณสมบัติของน่ะ
Dragon Harpoon นั่นเอง พูดวางสิ
อ๋อ
โห
แล้วก็รอ
หน้าตาก็จะเป็นเหมือนกับ harpoon ธรรมดาแต่มีปีกนะ
คุณตา ดูดินะผมวางคันโยกแล้วผมสับคันโยก
อ้าว
ไม่ใช่มันได้มันได้มันได้ จิ้วจิ้ว
โอ้ แล้วมันก็ไปสุดขอบโลกเลยอ่ะ มันก็เหมือนไอ้ harpoon ทองปะใช้ได้ unlimit
ใช่แต่ดีกว่าคือติดตาม
อุ้ยมันโค้ง
แต่ถ้าถ้าสมมติคุณตาเรียนอยู่แล้วผมกดโดนคลิกให้โดนสิพุทธคลิกให้โดนคลิกคลิกให้โดน
คิดแค่โดนพี่ เดี๋ยวพี่วิ่งตรงเดี๋ยวพี่ว้าได้กระโดดแล้วเออ
เออเออ ถ้าผมคลิกโดนอ่ะมันก็จะโค้งให้ตามเลยโดยอัตโนมัติ
อ่าพูดพูดเดี๋ยวพี่วิ่งตรงๆย่า
อ่าแล้วก็เลี้ยว
<laughs> เห็นปะ
เท่นะเท่นะ
เท่โคตร
ยานพาหนะก็ได้ คือถ้าสมมุติถ้าสมมุติเป็นบล็อกที่เคลื่อนที่ก็ยิงติดได้อย่างนี้
อุ้ย
ลองรถ
มา
ลอง
มา
วางลงไป
รถหน่อย
challenge มา challenge กับพี่ไหม
หนา
สาม
ขอหน่อยได้ปะ
สองหนึ่ง วิ่งโอ้ คิดจะตามค่ายทันเหรอไม่มี
ๆมันเหมือนมี มัน
คุณโต
ทางเลส
เหมือนมีหนา
คุณโต
ลี่
น้ำแล้วที่อยากจะปักตูดคุณตา
คุณโต
สมมติผม กดที่ปืนตะขอแล้วยิงที่ตูดมันมันจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
แล้วถ้าเดินเดินไปตัดระหว่างเส้นมันก็จะติดเรา
ก็คือมันจะพยายามยิงเราให้โดนใช่ไหม
ไม่ไม่ถ้าถ้าสมมติเล็งใส่ปืนตะขอมันก็จะพยายามยิง
ยิงพยายามยิงตัวเองให้โดนใช่ไหม
มันก็จะหมุน ใช่ใช่แต่มันก็จะหมุนไปหมุนมาเรื่อยๆ
แต่ถ้าเกิดเราไปขวางทางกระสุนมันก็จะปักถูกไหม
แล้วถ้าใครเดินไปตัดเส้นมันก็จะโดนปัก
ก็จะมีอัปเดตประมาณนี้แหละไปดูด่านฮาโลวีนใหม่กันเลยดีกว่าไหม
ได้เลย
อืม
รถอะไรอ่ะกระป๋อง
ใช่รถ
งาน
พี่ชอบรถนี้มากเลยเพราะว่าเวลามันเลี้ยวแล้วมันไม่ใช่ <laughs> จะไปถึงไหมเนี่ยครับพี่ระวังเนี่ยเออนั่น
แมว
พี่พี่วานี่แอคเชอร์แอ
แหละ นั่นแหละกล้วย
กันชนไปเป็น
คเชอร์พี่
เทอร์โบ
กันชน
แอคเชอร์ อุ้ย
คือเราจะไปดูด่านใหม่กันนะครับทุกคนว่าด่านใหม่นั้นมันเด็ดสารทียังไง
ซิวโดนล้อ
<laughs> โอ้ยเลือดมันลด
ยังไง
พี่ว่าอย่างนี้ไม่ work
พี่มันเร็ว
พุทธมีครึ่งหลอดแล้วเข้าข้างทางก่อนเข้าข้างทางก่อน
พี่มันเร็วกว่าเดิม
โอ้
มันเร็วกว่าเดิมอ่ะ
ไม่ตอนนี้พุทธพี่กำลังจะตายแล้วพุทธเออ ทำไมฟานี่ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ทำไมพี่
พี่ซิว
เพราะเขาตัวบางกว่าพี่ไง
ตายแน่เลยอ่ะ
ตายแน่เลยตายแน่เลย
ไม่หรอกระดับการขับรถของพุทธไม่แต่พุทธเดี๋ยวเลี้ยวหนักก็พอรถคันนี้แค่พุทธเลี้ยวเฉยมันยังมีความมีโคตรชอบ
แต่ว่า
โอ้ยหัวหาย
โอ้ยมันมีคนหายโอ้ วิ่งหายครับ หัวล้าน
โอ้โอ้
โอ้กระชนตาย
โอ้โอ้นี่จะเป็น
โอ้โห
นี่เป็นฮาโลวีนด่านแรกนั่นเองมีคนหายไป
โอ้
เบื่อเบื่อ
แล้วหนึ่ง
เกิดจะ
ทำไมผมต้องมาตายถึงด่านเลยวะเนี่ย
นี่มันมีต้นไม้เหมือนลำตะกุลแล้วก็มีโลงศพ มากมายแล้วก็มีก้อนหินอันนี้ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นโลงศพ
เขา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 ไม่ต้องใส่ใจเขาเขา
มีตะเกียงมี ใยแมงมุม
เฮ้ยโหลดนานอีก
อะไรพวกนี้กำแพงเอ้ยแต่พี่ว่ากำแพง
แหละ
ซิวเปิดอินสตาโหลดให้หน่อยเปิดอินสตาโหลด
ต่อมาเป็นด่านนี้ฮาโลวีนด่านนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเหมือนด่านภูเขาไฟมีหม้อปะทุ ที่เอ่อพ่นแฟนต้ามาเรื่อยๆ
แล้วมันก็จะกลายเป็นก้อนหินด้วยนะเห็นไหม
พี่ชอบกินแฟนต้าน้ำเขียวมากเลย
ไอ้น้ำเขียวๆมันจะกลายเอ่อตกออกมากลายเป็นก้อนหินดูนี่นะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่มันจะมันจะค่อยๆแข็งตัวใช่ไหมแล้วก็จะมีพวก
เห็นปะ ใช่
ห้องสมุดนิดนึงกับผ้าม่านอันนี้ถือว่าดี
ไปต่อดีกว่า
ได้นะนี่ไป
กันชนเร็วที่มากลับมาฉันต้องการเกราะ
พี่ซิวครับพี่ซิวครับเปิดอินสตาโหลดให้หน่อยเปิดอินสตาโหลด
ไม่แกอย่าเอาพี่ไป
เปิดอินสตาโหลดให้หน่อยเปิดอินสตาโหลด
เดี๋ยวคอนเทนต์มันไม่หมดจะต้องไปอีกรอบหนึ่ง
โอเคโอเคทุกคนทุกคนที่อยู่บนเรือ
ล้อหายข้างหนึ่งละพุทธ
หาที่นั่ง
ถ่ายถ่ายข้างหนึ่งรถคันนี้จะดูแปลกๆคัน
ที่นั่ง
ไม่พุทธ
หนึ่งแบบว่า
ด้านใหญ่แปลกๆแล้วรูปร่างมันคุ้นๆจังเลย
คนหาที่นั่งครับทุกคนหาที่นั่งครับทุกคนหาที่นั่ง
อู้นี่อะไรอ่ะ นี่ฮาโลวีนไหม
เดี๋ยวครับ
ใช่อันนี้ก็ฮาโลวีนดัดใหม่
ขอขับเรือ
แล้วทำไมมันมีอะไรเขียวๆอ่ะแต่รูปร่างรถมันคุ้นๆนะ
นั่งดีๆ
สาหร่าย
เฮ้ยพอเขาทุบปั๊บ
ทุกคนหาที่นั่งหาที่นั่งเร็วๆหา
นี่ รถรถรถคันนี้รูปร่างมันคุ้นๆจริงๆนะเนี่ยแบบคุ้นๆเอาหัวลาน
หาที่
<laughs>
เฮ้ยพุดพุดพุดงานงอกเลย
เอาไปนั่งในเรือนั่งในเรือ
ตาเร็วไปเร็วไปเกาะเร็วด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้ายแล้ว
เออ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  โอ้นี่คือด่านสุดท้ายได้เลยทุกคนไม่ใช่นี่คือหม้อปรุงยาด่านเดิมนี่หว่า
ตา เอ้ยไม่ไม่ด่านใหม่ด่านใหม่เห็นไหมมันเป็นเป็นอีกสีนึงมันเป็นโกรธ
แหมพูดหัวลาน <laughs> ทำไมมีอะไรเกี่ยวกับฮาโลวีนมันต้องมีหัวล้านทุกทีเลยหรือหัวล้านมันคือฮาโลวีนแม่มดในไอแลนด์ก็ทีหนึ่งแหละหัวล้าน ยิ้มแล้วหัวล้าน ตรงนี้เราจะเข้าไปไม่ได้นะมันเหมือนมีพลังงานบางอย่างปิดกั้นพวกเราเอาไว้ อุ้ยพุทธอุ้ยพุทธฟ้าผ่า
ตา ตา
ฟ้าผ่าตะจิตตะตะเปรี้ยงปร้างโอ้ ชีวิตฉันกำลังจะจบลงในไม่ช้า
ต่อชีวิตอีกนิดหน่อยอีก
โอเคทุกคนกดที่ลูกฟันเฟืองเลื่อนลงมาข้างล่างพิมพ์ be a big footprint โอเคมันคือเลขศูนย์เหมือนเดิม ใช่แล้ว be a big footprint นะจ๊ะทุกคน เมื่อกด redeem ไปจะได้ลูกโป่งสิบอันเค้กห้าเอ้ยเค้กห้าทุกคนครับเค้กห้าแล้วก็ neon block ยี่สิบห้า ต่อไปเป็น Lurking Legend พิมพ์ตามนี้เลยจ้ะ <coughs> ใครพิมพ์ไม่ทันหยุดเวลาได้ จะได้ลูกโป่งสิบเหมือนกัน ดอกไม้ไฟอีกห้า และประตู warp portal อีกหนึ่งเฮ้ยประตู warp portal มันได้จำกัดฉะนั้นถ้าได้โค้ดนี้ก็ดี ก่อนที่โค้ดจะหมดอายุนะทุกคนรีบไปพิมพ์นะ ต่อไปเป็น Fuzzy Friend มีเครื่องหมายงงเลยเมื่อกดไปจะได้ลูกโป่งสิบเหมือนกัน แล้วก็ ดอกไม้ไฟอีกห้าแต่รอบนี้เป็นดอกไม้ไฟแบบเป็นวงแหวนเนาะแล้วก็ประตูวาร์ปอีกหนึ่งนั่นเอง
ครับครับ
นี่ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ
โทษครับ
งดงามมากมายขนาดนี้ ต่อไป ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว <laughs> นี่คืออีเวนต์ฮาโลวีนของ Build a Boat นั่นเอง พี่ว่าทุกคนควรเข้ามาซื้ออันนี้อย่างไวเลยนะ ฟักทองกับต้นไม้เนี่ยมันมี limit time อะ ซื้อเยอะแล้วทำบอส เพื่อเอาไอ้ harpoon Exclusive Limited Premium Ultra เออช่างมันเถอะ นั่นแหละ ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันเพราะมันติดตาม ก็จะเป็นตามนี้แล้วก็ จะมี นวม ใช่เดี๋ยวพี่ต้องไปเอานวมด้วยสำหรับคนที่อยากเล่นโอล่าโอล่ากับเพื่อนนะ ก็อย่าลืมไปเอานวมมาด้วย แล้วก็มีต้นไม้ต้นไม้ที่ว่ามันหามาได้ตั้งแต่ช่องพี่ยังนู่นนะ <laughs> ตั้งแต่พี่ทำคลิปแกล้งเพื่อนสิบวิธีแล้วมีคนถามหาต้นไม้เนี่ยตอนนี้ต้นไม้มาแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าคนที่ถามหาเขายังอยู่หรอ <laughs> คลิปนั้นก็นานแล้วเหลือเกิน น่าจะเกินสี่ห้าเดือนแล้วมั้งเนี่ย โอ้มากมาย โอเค
คือสำหรับสำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนนี่คือถ้าสมมติเราเล่นรอบ เราจะได้เป็น harpoon
อืม
กับร้อยยี่สิบห้าโกแต่รอบที่สองถ้าเราเล่นเราจะได้เป็น แล้วก็ร้อยยี่สิบห้าโกเราถ้าเราหลังจากรอบที่สอง เราจะเล่นเราก็ได้แค่นวมกับร้อยยี่สิบห้าโกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่เล่นมายังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม
Jesus กังฟู
เต็มคลิปแหละบ๊ายบาย ทุกคน Happy Halloween ขนมหรือหลอก
อุตะ
ขนมหรือ เค เอฟ ซี
เว้ยหัวโต